สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ร้านช่างดำสาขาสองอีกรอบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตที่ร้านช่างดำนะครับ โอ้โหรถ ยังไม่มีเข้าใหม่เลยครับ เงียบมากเลยช่วงนี้ นี่ครับ คันที่เหลือนะครับ ที่ยังพอมีขายนะครับก็มีรถเก๋งเนี่ยครับสามคัน สี่หมื่นห้า ก็ตำหนิหลังคานะครับผุ คันนี้ห้าหมื่นนะครับ คันแดงก็ห้าหมื่นบาท ยังไม่มีรถเข้าใหม่เลยครับ ที่ร้านตะกอน เงียบมากเลยครับช่วงนี้ นะแล้วก็มี ตุกๆนะครับ ตุกๆก็ยังเหลือหลายคันนะครับ ที่สาขานี้ก็จะเอามาโชว์แค่คันเดียวนะครับ ก็อยู่ที่ออฟฟิศช่างดำนะครับประมาณเกือบสิบคันนะครับ อ่ะแล้วก็มีทาทาแคปครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ โอ้คันนี้ก็สภาพสวยนะครับ ไม่มีบุบเลย สีก็สวยๆเลยนะครับ โอ้กระบะก็นี่ครับ โอ้ภายในก็โอเคเลยนะครับ แต่ว่าติดจองแล้วนะครับคันนี้ ภายในสวยเลยครับ ไม่มีบุบเลยนะครับคันนี้ โอ้สภาพ สภาพสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกรอบครับ ไม่ค่อยมีรถเข้าเลยครับช่วงนี้ โลกกระบะก็นี่ครับ
ครับแต่นี่พี่ไม่ใช่ประกาศเลย นี่เครื่องยังดีเลย ผมกินน้ำมันเครื่องโอ้เดี๋ยว อันนี้น้ำแน่นี่อันนี้น้ำแน่นี่ขายอันนี้หามือสองอันเลย เข้าไปได้นี่
อันนี้ห้าหมื่นสอง
เออห้าหมื่นสอง
ขับได้เลย
ขับได้เลย
ทำไมตาไม่เอาไปโชว์หน้าร้านเนี่ย
เขาจอดทิ้งไว้อันนี้บ่หัวหน้า
โอ้โห
ฮะ
นี่ครับ
รถผมนี่ตัวนี้รถผม เอามาฝากคนขาย
บ่อันนี้ก็กระบะที่บ้านเนี่ยเขาจอดทิ้ง
โอ้
เขาบ่ไม่เขาจอดเขาถอดเอาไว้แล้วกระบะเนี่ยพี่ไปยกใส่รถยกใส่กำเพื่อนได้เลย
ไว้
วันนี้แบตใหม่ๆเลย
ยังอยู่ยังอยู่ผมว่า
คิดว่า
คิดว่ายังอยู่เพราะว่ามันบ่ทันดุนไปไหนนะ
จักมื้อเหรอ
ประมาณเดือนหนึ่งมันบ่ทันมีคนมาซื้อดอกยังอยู่อยู่ดอก
เดือนหนึ่งบ่เดือนหนึ่ง
อืมประมาณเดือนหนึ่ง
ห้าหมื่นสองครับคันนี้
เคบีสั้นเลย
พวกนี้ก็
ต้องหัวเดียว
ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับเนี่ย
สามหมื่น
นะก็ตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับ
เรียนต่อเรียบร้อยเพราะมันอยู่ก็คือก็เลย
เนี่ยนะครับ พวกนี้ก็จะ ขายเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่ติดนะครับแถวนี้ คันนี้ขับได้ครับ ทะเบียนก็ภาษีเต็มครับ เป็นรถฝากขายนะครับ แอล สองร้อย นะครับ ราคาก็ต่อรองได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือรถที่เหลือนะครับ เนี่ยนะครับก็คือรถที่ ยังเหลืออยู่นะครับ รถที่ขับได้ก็ขายออกไปเยอะอยู่นะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับตั้งแต่ผมเริ่มทำช่องนะครับ ก็ มาถ่ายบ่อยนะครับตรงนี้ คันที่สตาร์ทติดนะครับขับได้ก็ขายออกไปเยอะแล้วนะครับตรงนี้ ที่เหลือๆก็คือคันที่มันขับไม่ได้นะครับสตาร์ทยังไม่ติด
มีคนมาเอาอยู่ครับ
นะครับ
ขายขายไปอยู่คุณเลย เสีย
แต่ก่อนเยอะนะครับตรงนี้ อันนี้ก็ขายออกไปเยอะอยู่นะครับ
ขายเพื่อนน่ะขายขายลูกแม่ลูกน้องคนอยู่พุ่น
นี่นะครับคาซีก็มี
เอาเอาเอาน้องมามาพี่กันมาขายรถให้เพิ่นกันเนาะ
แล้วก็มีคันนี้ครับก็ยังอยู่นะครับไทรทันแคป คันนี้ก็ สองแสนห้าครับคันนี้ ก็ออกคลิปหลายรอบแล้วนะครับ สองแสนห้าหมื่นไทรทันแคปนะครับ นี่ครับภายใน ในร้านก็จะเป็นพวกเครื่องเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเข้าใหม่นะครับ ส่วนมากก็จะ ส่วนมากก็อะไรไม่ครบนะครับ อันนี้ก็ต้องมาเลือกดูนะครับ ยังไม่มีเครื่องใหม่มาลงนะครับ ส่วนมากก็จะเหลือ เครื่องที่อะไรไม่ค่อยครบนะครับ อันนี้ก็ต้องมาดูเอานะครับ โอเคคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ผมก็จะตามมาถ่ายดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ไม่ใส่กว่า ไม่ใส่กว่า นี่ แล้วมัน
นี่ขายเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวออกมาขับเบิ่ง เบิ่งขับดูเบิ่ง
นี่ขายเท่าไหร่ครับ ขายเท่าไหร่
ขายขายอยู่ตั้งตั้งไว้เอ่อสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
เออ ขายทุนคืนเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก
<laughs> เอาเนี่ยนะครับ Isuzu เค บี ขับได้ครับคันนี้ สองหมื่นแปด
ไปดี
ตอนเดียวครับ ภาษีเต็ม
โอ้
อันนี้ก็มีลูกค้ามาลองนะครับไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูครับ
เอาแย่ยังแล้วมาใส่แกมาใส่
โอ้เสียงใช้ได้อยู่นะ
ขายไปเลยเดี๋ยวไปแลนทานไปเลยเนี่ย
ครับเสียงนิ่มอยู่
เดี๋ยวไปค้นทานมาเลยเนี่ย
สองหมื่นแปดพันนะครับคันนี้
ขับไปพูดเลยครับไปข้างหน้ารถ
อ่ะนี่มาแล้วครับ
ดามบักหลายนึงน้อย งะ ตายดิ
ฮะ
ดามไปให้เวทเลยป่ะ
เวียดเลยมันว่ามันบ่แข็งแรงป่ะพี่
บ่แล้วเขาบ่เล่นหันดามเพราะพวกเขาจังซี่เขาไป
โอ้ภาษีเต็มนะครับไปถึงปีหน้าเลยมิถุนา
ซื้อไปมั่งให้ที่แตนเด้
แต่ว่ามันมันใส่งานได้อยู่
ใช้งานได้อยู่
เขาไล่เขาสวนไป
บ้านนี้ดำก็ดำเวลาเลยเขาดำ
ซีมีดาม
ห้า ไปคุ้มเครื่องนำบ่เนี่ย
เอาจบแล้วครับคันนี้ นะครับ ลูกค้าปิดการขายแล้วนะครับ
ครับครับ
โอ้กุญแจอะไรเนี่ย Honda เค บี ใช้กุญแจ Honda เลยครับ โอเคก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม